สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ วันนี้มารีวิวน้ำมันนะครับสำหรับเช็ดทำความสะอาด หล่อลื่นหรือป้องกันสนิมนะครับ ตัวนี้คือ Rein Chinesisches นะครับ Camellia Oil นะครับ ก็เป็น Pure Chinese Camellia Oil นะครับ ซึ่งก็เป็นน้ำมันพืชนะครับชนิดหนึ่ง อันนี้เป็นน้ำมันที่สั่งจากเว็บไซต์ lamnia dot com นะครับ L A M N I A dot com นะครับ ซึ่งอันนี้ขวดนี้ไม่ใช่ของผมนะ ผมยืมพี่ช่อง Alger นะครับ James Alger มารีวิวนะครับ พี่เขาสั่งซื้อจาก lamnia dot com แล้วก็เอามาใช้งาน น้ำมันคาเมเลียเนี่ยคนไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคย แล้วก็ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะ แต่ว่าในต่างประเทศนะครับ ในจีน ในญี่ปุ่น รวมถึงยุโรปเองก็ใช้น้ำมันนี้นะครับในการปกป้องเครื่องครัวโดยเฉพาะมีดนะครับที่ ใช้งานกับอาหารนะครับ มานานมากแล้วนะครับ น่าจะเป็นร้อยปีหรืออาจจะนานกว่านั้นอีก นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ Boker Solingen นะครับ ก็เป็นยี่ห้อผลิตมีดของเยอรมนีที่เก่าแก่มากยี่ห้อหนึ่งเลย ความจุอยู่ที่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร กล่องก็จะมาเป็นกล่องกระดาษดำๆแบบนี้นะ เขาจะบอกว่า Pure Vegetable and Food Safe ก็คือทำจากพืชนะครับ แล้วก็ปลอดภัยกับอาหาร ป้องกันนะครับ แล้วก็ต้านสนิม ทำในประเทศจีน ก็เป็นภาษาเยอรมันนะครับ Kein อะไรไม่อุนอะไรสักอย่างนะ ผมอ่านมา Schutz von Corrosion นะครับ แล้วก็ไม่รู้สักอย่างนะ ภาษาเยอรมันอ่านไม่ออกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในกล่องอส่วนเรื่องราคาเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปดูในลิงก์นะครับ เว็บไซต์ lamnia dot com หรือไปถามพี่เจมส์นะครับจากช่อง James Alger ได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ทั้ง lamnia dot com แล้วก็ลิงก์ของพี่เจมส์นะครับ ซึ่ง Alger นะครับ ก็เป็นช่องใน YouTube กับในโซเชียลมีเดียที่ เหมือนกับว่าพี่เขาอ่ะสะสมมีดโกนสะบัดหนังรับรับด้วยหนังนะครับ มีดโกนนึกออกไหมมีดโกนแบบที่ใช้เป็นใบกลางนะครับ แล้วก็ รับรับนะครับ มีดด้วยนะครับ รับรับมีดด้วย แล้วก็รับ custom อะไรแบบเนี้ยมีรู้สึกจะ custom Spyderco ให้ด้วยนะ เป็น Para ทู Para Military ทู อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลองเข้าไปดูได้นะครับในลิงก์ก็คือขายหินลับมีดขายอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ ขวดของเจ้าตัวนี้จะมาเป็นขวดแก้วนะครับ คล้ายๆแบนๆแบบนี้นะครับ ก็จะมีความจุอยู่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตรด้วยกันนะครับ น้ำมันค่อนข้างที่จะมี volume ประมาณหนึ่งไม่ได้หนืดมาก แต่ไม่ได้เหลวมากนะครับ จะสังเกตดูว่ามันไม่ใช่น้ำเปล่าเนาะ จะมีความหนืดหนืดอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ สีจะออกเหลืองๆนิดๆนะครับ ไม่ใช่ว่าขาวจั๊วะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีรายละเอียดอยู่แบบนี้นะครับ ส่วนความรู้ข้อมูลนะครับ เรื่อง Camellia Oil เนี่ย มันเอาไว้ทำอะไรบ้าง แล้วมันคืออะไรนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ Camellia Oil เนี่ยก็คือเอ่อเป็นน้ำมันที่สกัดจากพืชนะครับ จากดอกไม้หรือว่าต้นไม้นะครับ แล้วก็ เจ้าดอกไม้หรือต้นไม้นี่จะมีด้วยกันหลายสายพันธุ์เลยในโลกนะครับ มีอยู่ประมาณ สาม หนึ่งร้อยถึงสามร้อย สปีชีส์ทั่วโลกได้นะครับ เติบโตอยู่ใน ฝั่งตะวันออกนะครับของประเทศ ในแถบเอเชียนะครับ ฮิมาลายา ก็คือประเทศแถวๆฮิมาลัยนะครับ แล้วก็ญี่ปุ่น อินโดนีเซีย จีน อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่ทำจาก ดอกไม้พันธุ์ที่อยู่ในจีนแหละมั้งครับ น่าจะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็น้ำมันของดอกคาเมเลียเนี่ยจะมีคุณสมบัติในการ ป้องกันสนิม ก็คือมันคือน้ำมันพืชอ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยใช้งานกับ มีดครัวหรือเครื่องครัวได้ด้วยนะครับ ไม่เป็นอันตราย ประกอบกับสารที่สกัดมาจากน้ำมันนะครับน้ำมันของดอกคาเมเลียเนี่ยเขาสกัดมาจากเมล็ดของมันนะครับ จริงๆ ไม่ได้สกัดมาจากดอก แต่ว่าส่วนดอกเองก็จะมี น้ำมันเหมือนกันแต่น้อยมากนะครับ โดยสายพันธุ์ที่นิยมนำมาสกัดเป็นน้ำมันเนี่ยจะอยู่ หลากหลายสายพันธุ์เลย แต่ว่าจะมีสายพันธุ์ oleifera นะครับ Camellia oleifera แล้วก็มีคาเมเลียนี่แหละนะครับ พันธุ์เนี้ยพันธุ์ chinensis เนี่ยอ่านชื่ออ่านยากมากนะครับ ก็ใช้เมล็ดของมันเนี่ยมาสกัดน้ำมันนะครับ ซึ่งน้ำมันเองก็จะมี สารอาหารอยู่คล้ายๆน้ำมันมะกอกเลยประมาณนั้นนะครับ เขาว่าอย่างนั้นนะ ก็คือมีกรดไขมันมีอะไรแบบเนี้ยนะครับ ประมาณนั้น เรามาดูกันนะครับว่าข้างในเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เราลองแกะดู เปิดมาข้างในจะมีเป็นฝานะครับ ป้องกันน้ำมันรั่วอีกทีหนึ่ง ผมจะลองเขย่านะครับ ให้น้ำมันมันเปื้อนบริเวณฝาแล้วลองยก ฝาออกมาดูนะครับ ดูความหนืด ของน้ำมันนะครับ ก็คล้ายๆน้ำมันพืชนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวลองแตะๆแล้วดมดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ สักครู่หนึ่ง ปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวหก ไม่มีกลิ่นเลยนะครับ ผมลอง ลองดมดูมัน ไม่รู้สึกว่ามีกลิ่นอะไรติดติดมือเลยนะครับ มันก็เป็นน้ำมันประมาณนี้นะครับ ลองเช็ดที่ใบมีดดู อันนี้ใบมีดนี่เช็ดแล้วเนาะ ลอง นี่นะครับ ลองดูวอลลุ่มของมันเนาะครับ ก็จะเห็นว่ามันเป็น น้ำมันที่ค่อนข้างจะมีความเหนียวประมาณหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ได้เหนียวมากนะ ลอง ละเลงดูแบบนี้ก็จะเห็นว่ามันเป็นน้ำมันพืชนั่นแหละนะครับ ความมันเนี่ยผมว่ายังมันน้อยกว่าน้ำมันพืชที่ใช้ทอดปลาหรือว่าน้ำมันพืชที่ใช้ในครัวทั่วไปอีกนะครับ มันเป็นน้ำมันที่มันนะครับ น้ำมันมันต้องมันอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าไม่ได้มันขนาดพวกน้ำมันถั่วเหลืองหรือน้ำมันรำข้าว น้ำมันข้าวโพดอะไรแบบนั้นนะครับ ไม่ได้ขนาดนั้น แล้วก็กลิ่นกับสีเนี่ย น้ำมันส่วนใหญ่ที่เราใช้ทำอาหารเนี่ย มันจะเหลืองนะครับ เหลืองอ่อนๆ แล้วก็เห็นสีบางยี่ห้อเนี่ยก็คือเหลืองเลยนะ บางยี่ห้อก็เหลืองอ่อนๆ น้ำมันถั่วเหลืองเนี่ย แต่อันนี้ไม่มีกลิ่นนะครับ ไม่มีกลิ่นเหม็นหืน หรือว่ากลิ่นเหม็นคาวแบบน้ำมันทั่วๆไปที่เจอนะครับ ซึ่ง ญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ใช้ถนอมเครื่องครัวนะครับ มานานแล้วนะครับ แล้วก็ใช้ถนอมใบดาบญี่ปุ่นที่เป็น high carbon steel เป็นอะไรแบบนี้ด้วยนะ ก็บางคนก็จะเรียกน้ำมันในนี้ว่าน้ำมัน Tea Seed Oil นะครับ Tea คือชา Seed ก็คือเมล็ดชานะ น้ำมัน เมล็ดชาอะไรแบบเนี้ยนะครับ Tea seed oil Tea oil อะไรเงี้ยเขาก็จะเรียกแบบนั้นด้วย แล้วก็ ในญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาจะเรียกว่า Tsubaki นะครับ Tsubaki Oil น้ำมันซึบากิ ซึบากิเป็นชื่อ วิทยาศาสตร์หรือเปล่าไม่ใช่นะเป็นชื่อญี่ปุ่นนะครับของเจ้าน้ำมันตัวนี้แหละนะครับ Camellia Oil ก็ เขาบอกว่า Camellia Oil เนี่ยจะมี เขาเรียกอะไรความหวานเนาะรสหวานเนาะสามารถจะใช้ประกอบอาหารเป็นเครื่องปรุงได้ด้วยนะเหมือนเอาไปละลายในซุปสลัดไม่ใช่ซุปสลัดเขาเรียกอะไรไซรัปสลัดนะครับทำอาหารหรือว่าไปใส่กับอย่างอื่นได้ด้วยนะครับทำให้รสชาติดีขึ้นแล้วสามารถเอาไปประกอบอาหารด้วยนะครับในนี้จะอุดมไปด้วย oleic acid นะครับซึ่งก็จะเป็นไขมันชนิดที่ มีความอิ่มตัวถึงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อุดมไปด้วยสารอาหารอย่างอื่นคล้ายๆน้ำมันมะกอกเลยประมาณนั้นมันมันมากนะเอาไปทอดปลาอะไรน่าจะมันไปนะครับแล้วก็น้ำมันประเภทนี้เป็นน้ำมันที่ระเหยช้าด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะคงอยู่บนใบมีดหรือว่าจุดเสียดสีได้ดีนะครับ ในอเมริกาหรือว่าในออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์เองเนี่ยก็ใช้ทำอาหารด้วยนะแต่ว่าไม่ได้ใช้ทอดอะไรอย่างนี้เป็นหลักนะครับน่าจะใช้ผสมกับน้ำสลัดผักอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะครับแล้วก็สามารถไปผสมหรือประกอบเป็นสารตั้งต้นทำสบู่ได้ด้วยนะครับแล้วก็เทียนเพราะสบู่มันต้องใช้ไขมันด้วยเนาะซึ่งไขมันสัตว์มันก็จะเหม็นนะครับแต่ถ้าไขมันพืชบางชนิดเนี่ยมันก็ใช้งานกับ การทำแบบนั้นได้นะครับแล้วก็ผสมเป็นไส้เทียนรวมถึงเป็นน้ำมันในตะเกียงด้วยนะครับก็ใช้ได้หลากหลายเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเองเนี่ย ช่างไม้ญี่ปุ่นเนี่ยเองก็ใช้น้ำมันพวกนี้ละลายนะครับในสารที่ใช้ป้องกันเนื้อไม้ผิวไม้ด้วยคือเหมือนเป็น preservative หรือว่าป้องกันไม่ให้ไม้มันแตกหรือว่าเสียหายนะครับรวมถึงใช้หล่อลื่นอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับก็ มีประโยชน์เยอะอยู่นะครับสรุปง่ายๆนะครับถ้าญี่ปุ่นก็จะเรียกว่า Tsubaki Oil นะครับถ้าเป็น international ก็จะเรียกว่า Camellia Oil ถ้าเป็นชื่อสามัญทั่วๆไปก็เป็น Tea Seed Oil นะ Tea ก็คือชา Tea Seed Oil หรือว่า Tea Oil Tea Oil นะครับน้ำมันชาประมาณนี้นะครับในไทยเองก็มีหลายยี่ห้อนะที่ทำทำอยู่นะครับลองไปดูใน Shopee ก็ได้นะครับก็ไปดูเลยว่ามันจะเป็นน้ำมันสำหรับทำอะไรบางคนใช้ผสมโลชั่นผสมอะไรพอกตัวหรือว่าใช้ปรุงอาหารหรืออะไรแต่ที่แน่ๆคือน้ำมันอันนี้นะครับไอ้ camellia เนี่ยมันเป็นน้ำมันที่สกัดจากพืชจากเมล็ดพืชนะครับแล้วก็ปลอดภัยกับการใช้ทา ใบมีดที่ประกอบอาหารคือตัดอาหารตัดผักตัดเนื้ออะไรพวกนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะครับก็ผมไม่ได้รีวิวเชิงเรื่องการป้องกันสนิมนะแต่ว่าเนื่องจากมันเป็น edible oil นะเป็นน้ำมันที่กินได้นะเพราะฉะนั้นก็ปลอดภัยกับการใช้เคลือบใบมีดป้องกันสนิมหลังจากใช้เสร็จเช็ดทำความสะอาดก็เคลือบน้ำมันแบบนี้ได้นะครับทากระทะอะไรเงี้ยที่เป็นเหล็กอะไรเงี้ยตะหลิวอะไรเงี้ยก็ได้นะครับมันประมาณนึงแล้วข้อดีของมันคือสีมันอ่อนมากแล้วมันไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะ ผมลองดมคือไม่มีกลิ่นมันน้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะกอกน้ำมันงาเนี่ยมันจะมีกลิ่นของมันเองนะแต่ว่าไอ้พวกเนี้ยไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะครับ เออมันก็ดีนะ คือทามีดมันก็ไม่เหม็นไม่อะไรนะครับ แล้วก็ไม่ระเหยเร็วด้วยนะครับ นี่คือน้ำมัน camellia นะครับ แบบนี้นะครับ ใช้คู่กับมีด คือใช้เคลือบป้องกันสนิมอะไรประมาณนี้นะครับ ดีไม่ดีเดี๋ยวผมค่อยซื้อมาใช้เองนะ อันนี้ของพี่เขาประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองเข้าไปในลิงก์ดู หรือว่าเอาชื่อผลิตภัณฑ์นะครับ Camellia Oil นะครับ Camellia Oil นะ เข้าไป search ได้นะครับ ใน Shopee มีเต็มเลยนะครับ หลายยี่ห้อเลยไม่ใช่แค่ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียว แต่ต้องดูให้ดีนะว่าทำออกมาเพื่อใช้ประกอบอาหารหรือว่ากินได้ไหม หรือว่าใช้ beauty spa ทาตัวอะไรเงี้ยนะครับ ลองดูแล้วกันนะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามชม ขอบคุณพี่เจมส์อัลเจอร์นะครับ จากช่องเจมส์อัลเจอร์ที่ส่งน้ำมันนี้มาให้ได้ลองดูนะครับ ไม่มีกลิ่นนะครับ แล้วก็ค่อนข้างดีเลย ขอบคุณนะครับ แล้วเจอกันใหม่ episode หน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ HEBI RAIDEN out.